สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวขึ้นจากวันนี้ เงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามสิบสองจุดสี่สองหนึ่ง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ภาพรวมทองคำสปอตเคลื่อนไหวผันผวนหลังการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐออกมาไร้ทิศทางทั้งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ออกมาสูงกว่าคาดการณ์ถึง สอง เท่า บั่นทอนการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมเดือนธันวาคม ล่าสุด ซี บี Group บ่งชี้นักลงทุนให้น้ำหนักเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคม ขณะที่อัตราว่างงานเพิ่มสูงขึ้นสู่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดัชนีภาคการผลิตของเฟดฟิลาเดลเฟียออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ส่งผลให้นักลงทุนบางส่วนยังคงมีความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมเดือนธันวาคม ขณะที่ทองคำได้รับมุมมองเชิงบวกหลัง ยู บี เอส ปรับเพิ่มคาดการณ์เป้าหมายทองคำกลางปี สองพันยี่สิบหก สู่ระดับ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์จากแรงหนุนการคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์แรงซื้อจากธนาคารกลางและกองทุน อี ที เอฟ ทองคำ โดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ สี่พันห้าสิบสามจุดสองสองศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวที่บริเวณ หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดสองหนึ่งสี่ จุด ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออก สี่จุดสองเก้า ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันสามสิบเก้าจุดสี่สาม ตันสำหรับวันนี้มีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและภาคการบริการประจำเดือนพฤศจิกายน ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนประจำเดือนพฤศจิกายน แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สี่พันสี่สิบแปด ดอลลาร์ สี่พันสามสิบเก้า ดอลลาร์ สี่พันยี่สิบแปด ดอลลาร์ สี่พันสิบสี่ ดอลลาร์ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สามพันเก้าร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์ตามลำดับ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สี่พันหกสิบสี่ ดอลลาร์ สี่พันแปดสิบ ดอลลาร์ สี่พันเก้าสิบสาม ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สี่พันหนึ่งร้อยหก ดอลลาร์ สี่พันหนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ และ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกจากสมาคมค้าทองคำ เจ็ด ครั้ง ราคาครั้งที่ เจ็ด ปรับบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ ห้าสิบ บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ Mem สีด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ